ใส่อันนี้นะเพื่อน เปิดใส่นี้ เราจะลองดูนะ อ่ะ ลองดู โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวก็จะเปิดอย่างเงี้ย ดีนะเนี่ยมีมีเอ่ออะไรนะกะละมัง กะละมังแก้ว เนี่ยกะละมังแก้ว เอ้าเปิดหมดเลย นี่แหละ จริงๆก๊อกตัวนี้ใส่แบบนึงก็ดี เออใส่อย่างนี้คือคือใหญ่เกินไป แล้วก็เวลาเราใส่ขวดมันพุ่ง มันใหญ่กว่าขวดหน่อยนึงเพื่อน ใหญ่กว่าขวดหน่อยนึง เนี่ย เดี๋ยวก็เปิดได้ประมาณนี้พอ เปิดได้ประมาณนี้พอ ว้ายอะไรมาเนี่ย <laughs> ละลาย ต้องต้องเคลียร์ออกนะเพื่อน ต้องเคลียร์ออก เออต้องเคลียร์ออก เอาแค่นี้พอ เนี่ย ก็ไหลดีนะเพื่อนสี่สิบ สี่สิบห้ากิโลนะเพื่อนสี่สิบห้ากิโล อ่าสี่สิบห้ากิโล ถ้า ถ้าเปิดไม่ทัน ถ้าร้อนจัดก็ ถ้าร้อนจัดก็จะ สมมุติเราเปิดใส่ขวดนี้นะ เปิดใส่ขวดนี้ ถ้ามันร้อนจัดนะจะเปิดใส่ตัวนี้ เออเปิดใส่ภาชนะตัวนี้เพราะว่า เพราะว่าร้อนแล้วเราต้องเปิดใส่ตัวอื่นเพราะว่าใส่ขวดไม่ได้เดี๋ยวขวดแตกนะเพื่อน เดี๋ยวขวดแตก อ่ะ อ่ะดูความใสเพื่อน ดูความใส เนี่ย ใสจริงๆอ่าใสมาก เนี่ยอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใส่นี่เองนะเพราะว่ามันร้อนแล้วเพื่อน ร้อนแล้วเพราะว่ากลัว กลัวร้อนจัดแล้วเปิดใส่ขวดแล้วมันจะแตกครับเพื่อน อ่ะเปิดอีก อันนี้กี่ลิตรไม่รู้เนี่ย ไม่รู้กี่ลิตรแต่เราก็เปิด เออเปิด เนี่ย เพราะว่าเปิดใส่ขวดเดี๋ยวจะแตก มันร้อนร้อนจัด อ่ะใกล้หมดแล้วอันนี้ ใกล้หมดแล้ว เอ้าพอ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้เพื่อนได้ชมนี่รอบนี่นิ่งแล้ว นิ่งแล้วเอามาถ่ายตรงนี้แล้ว นิ่งแล้ว เออเนี่ยนิ่งแล้ว พอมันนิ่งแล้วก็ มันมันมีตะกอนนะเพื่อนมีตะกอนทุกอันน่ะมีตะกอนทุกอัน แต่เราก็ต้องใจเย็น ใจเย็นให้มันตกตะกอน แล้วเราก็ไปเทใส่ถังนั้น เออ เราเปิดเทหน่อยเปิดเทหน่อย เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะโอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับแจ๋ว